สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมนะเฟิร์ส วันนี้มาอยู่กับ กากไปเทพ สิบ part ตอนนี้ก็ part สองแล้วนะ ใครยังไม่ได้ดู part แรกก็ไปดูกันด้วยละ มาก่อนอื่นฟังเรือ ตอนนี้ผม stream เสร็จ ตอนนี้ผม cast เสร็จเมื่อวานผมก็แอบมาเล่นนิดๆหน่อยๆนะ สำหรับแบบนี้ ก็จะได้ให้มันไม่กากเกิน ไม่รู้ว่าฟังเรืออะไรอยู่ ฝากกดไลค์เลยนะ ผมลืมพูดแบบนี้ไป ตอนเริ่มคลิปตลอด ไปท่านผู้ชม ล่องเรือในอวกาศ ชิปหายครับมาทางนี้ แทบจะไม่มีทางหลบเลย หลบยากพอตัวครับ โอ้ ไม่นะ ไอ้ด้านบนหัวมันแตกมากมันหลุดไปแล้ว ไอ้ด้านบนหัวนี่มัน มาป้องกันนะ อย่ายิงเลเซอร์ใส่เรืออัวเลย ยิงเรือบาง เรียบร้อยเลยนะเรือแตก ไม่รอด ได้มาสี่สิบตัว นี่คือเรือตอนนั้นที่ผมใช้เล่นกับเพื่อน อันนี้เป็นเรือผมสั่งเล่นๆกับเพื่อนนะนะ เอาไว้เล่นกับเพื่อนแต่เรือที่ผมใช้ฟาร์มในคลิปหรือใช้ในคลิปก็จะเป็นเรือนี้ เอา แม่งไอ้ด้านบนหัวมันหลุด ถ้าแม่งไม่หลุดนั้นรอดแน่ นั่นเรือใครเนี่ย อยากเข้าจอยทีมคนอื่นนะ พอเข้าไปใกล้ๆดูสีเอาว่าเขา สีอะไร สีแดง สี ไอ้ผักกาดดองไว้นะ ไม่น่าเรือคว่ำ แต่ตรงนี้ป้องกันได้ปลอดภัย ถ้าไม้ถ้าไอ้กระจกตรงนี้ไม่แตกนะ กลัวแตกว่าไอ้กระจกนี้ ไม่งั้นมันจะหลุด อันนี้มันป้องกันได้ สบายสบายชนก็ชนเด ป้องกันสบายตรงนี้มันบล็อกชนหลุด แต่ถ้าเกิดใครเห็นคลิปอาฟิก้าโบทที่ผมเคยเล่นใน ไอ ดี เอฟ ไอ อาร์ ที สองจุดหนึ่งสอง ก็กดไลค์ด้วยนะคลิปนั้น เป็นคลิปเรือที่ผมรีวิวเรือ เค สอง เจ สี่ สี่ ที่ผมสร้างอะ แต่ผมบอกไว้ในคลิปตอนนั้นตั้งแต่แรกแล้วว่า เรือนั้นผมสร้างบาง เสียไป สองพัน กว่าบล็อก มัน สองพัน กว่าบล็อก ทำบางก็จริงมันเสีย สองพัน บล็อกเลยนะสำหรับเรือลำนั้น รับรองเลยว่าชนอะไร แค่ทีสองทีรับรองเลยว่ามีแตกแน่ๆเรือนั้น ชนทีสองทีอ่ะ มีพังรัวๆเออ บอกเลยว่ายับครับเรือนั้นถึงใหญ่ แต่ชนนิดเดียวก็มีแตกอ่ะ เพราะไอ้เรือนั้นทำบาง ไอ้ไอ้ด่านนี้ก็น่าจะผ่านอยู่ เพราะไอ้ด้านบนเลยเพราะไอ้ตรงนี้ยังเหลือยังป้องกันได้ เก้าอี้อย่าพังก็พอ พังนี่จบเลยนะ ไม่ เราผ่าน แต่ก็ยังมาเจอด่านนี้ ซึ่งแม่งไม่ผ่านอยู่เรือด่านนี้ แม่งทุบรัวๆเลย เป็นได้แค่ข้างหน้า จะสู้อะไรไหนคงต้องแพ้เจ็บใจไว้แล้วนะ อู้หูอู้หูหู ดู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  อ่า เบคอน เบคอนไม่มีผม ว้าว เอ้ย ตัวเราจมเลยเหรอ แต่ ลองขอจอยเข้าเสียงจะเข้าจะเข้าเล่นกับคนอื่นนั่นหรอ เออเขาไม่ให้เราเข้า เข้าเรื่องนี้ เตอเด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 อ ชื่อวิน กากไปเทพนะครับวิต้าโบจะมีอยู่สิบ part แต่ว่าผมจะเพิ่ม part พิเศษมา part นึงนั่นคือ part สิบเอ็ดโดยการใช้เงินตั้งแต่ part ที่หนึ่งถึง part ที่สิบเอ็ดเนี่ยให้หมดในซื้ออันอย่างเดียว ถ้าเกิดจะซื้อกล่องก็ต้องซื้อให้เงินหมดไปเลย เป็น challenge นะ อันนี้ผมบอกไว้เลยนะ ขี้เกียจไปบอกตอนนี้ โอ้ย แต่ฉัน โอ้ยฉันจะ อันนี้ท่านผู้ชมคงจะถามว่า เฮ้ยพี่พี่พี่ทำอะไรนะเนี่ย ผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะพูดอย่างนั้นอยู่ เออทำเล่นๆนะ แต่อันนี้ผม แต่อันนี้ผมเอาไว้ทำ เอ เอฟ เค แต่ตอนนี้ผมยังสอนไม่ได้เพราะ ผมขาดบล็อกไอ้เจ้าอันเนี้ยอีกเยอะมากเลย ผมขาดเนี้ยเยอะมากถึงจะทำได้ เดี๋ยวผมค่อยสอนทำ ผมก็ทำไปเรื่อยๆแหละกากไปเทพ แต่กากไปเทพจะจบตอน อี พี สิบเอ็ด อี พี สิบเอ็ด จะเป็น part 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 event นี่ แต่ถึงไงถ้าเกิดใครขอเขาให้สอน เอ เอฟ เค อะไรอย่างเงี้ยผมก็สอนได้นะ แต่ผมจะสอนไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าผมไม่มีประตูวัด จื้อจื้อ ตีอัตตาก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 ต เยกโมเวตาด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 า เอชานีโนติชาอูเว เอเอเอ เอ เย จาชจันกันจากันกัน นี่สำหรับเรือเรือแบบแคบๆแต่ก็ไปได้ไกลนะเลย ไหนไหนในกระจกกูนั้นมันยังใช้ได้ ฉันยังคิดถึงเธอทุกวันยังละเมอ ฉันยังละเมอถึงเธออยู่ ตอนนี้ผมก็สร้าง ผมวันนี้ผมสร้างไว้ฟาร์มแล้วเนี่ย ฟาร์มนอกนอกคลิป แล้วเอาโกมาดู ผมว่าจะไม่ด่าผมนะที่ผมไปฟาร์มนอกคลิป โอ้เวดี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  โอ้เวดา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  เย่ เย่ เย่เย่เย่ โอ้ย เรือแสนจะปลอดภัยครับเพราะเรือนี้ป้องกันอย่างแน่นหนา ป้องกันแน่นหนา กว่านี้มีอีกไหม โอ้ยตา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  ฉันดาวว่าเดินจะแม่มอนสวยมากในละคร ใจมันสั่นคลอนเวลาจะอยู่กับเธอนอน เป็น เรือชี้ช่อง นี่คือเรือที่เราจะลองเอาไปใช้ฟาร์มกันนะ มันจะ work หรือเปล่า นี่ฮ่า โคตรเท่เนี่ยครับเรือนี้ ใครมาอยู่นี่น่าจะรู้สึกขนหัวลุกถ้าเกิดชนอะไรทีนี่น่าจะมีพังนะ เรือนี้หนาหนัก แม่งมองอะไรไม่เห็นไรปืนใหญ่หายแม่งบังกูหมดเลย ในคลิปท่านผู้ชมก็คงจะเห็นผมใช้เรือนี้ฟาร์มนะ ไม่เรือชน แต่คราวนี้เรือไม่ไม่คว่ำ ก็เรือนี้มันหนาไง แต่ที่หลบยากนะ มันหลบยากมาหน่อยเรือเนี่ย เวละแม่งชนยับเลย เรือมีสิบแปดเมตรนะ อืม อืมเออจะไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้ เกือบชนละ ดีที่พี่มันเสี่ยงนะน้อง โอ้โห แล้วจะไปทางนั้นให้โง่ทำไมวะอ้อมาสิครับตรงนี้ ไม่ใช่จะไปยากเลย ชนละ เป็นผมขับเซียนๆอย่างนี้เพราะว่าไอดีเก่าผมก็ทำเซียนมาเล่นเซียนเหมือนกัน แต่ว่าแม่งก็หลบยากไม่ใช่เล่นเลยนะ เกลียดไอ้ด่านนี้ มันทำเรือเราพัง เยอะเลย ไม่ อ้าวเก้าอี้พัง จะนั่งเก้าอี้นี้ ไม่ ตอนนี้ยังมีเกราะป้องกันอย่างแน่นหนาอยู่นั่นก็คือด้านบน และก็ตรงด้านข้าง ชนอะไรแทบไม่แตกโอ้ยเชี่ยด้านบนโดนยับเลย เชี่ย เรือแม่งพังยับเลยท่านผู้ชม โอ้ ไอ้เชี่ยนี่เอาจริงว่ะด่าน เล่นซะเรือพังยับเลย แม่งรู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงยังไงไม่รู้อ่ะท่านผู้ชมชอบเก้าอี้ ก็ไม่ไม่กล้ากลับไปเก้าอี้เดิมเลย กลัวกลับไปแล้วตก หรือว่าด่านนี้จะผ่านวะ ไม่น่าผ่านนะดูทรงเรือน่าจะผ่านแต่คนไม่น่าผ่าน อยากกลับไปที่นั่งเก่ามา ไม่หลุดออกจากเรือ ท่านผู้ชมผมหลุดอ่ะ เออเซ็งเลย แต่โก้สี่สิบ เออเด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  โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวตั้งชื่อเรือใหม่ดีกว่าไม่ใช่ชื่อช่อง เรือวงกลม เรือแม่งหมดด้านบนมันไม่มีอะไรบ้าง มันจะไปรู้สึกขึ้นไหนยังไงวะเฮ้ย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  เฮ้ย เออเดี๋ยวเราจะมาสร้างเรือนี้เพิ่มนะนะมา เราจะเอาไปให้มันไกลยิ่งขึ้นเราจะกันตรงนี้ด้วยเพราะตรงนี้มันเป็นบล็อกไม้มันแตกไปง่ายตรงนี้เมื่อกี้ท่านจะเห็นนะตรงนี้มันแตกไวโคตรเลยนะ ไอ้ตรงไม้เนี่ยเนี่ยมันกันไม่แน่นนะ เปิดกล่องเสร็จยังเฮ้ยเราได้อันนี้เราได้อันนี้ละ งั้นผมเอาไปทำบักเอาเชียร์ไปกดปืนใหญ่ เสร็จตาไม่หรอกนะ ตาแล้วเออในซีรีส์มาครับผมไปทำให้นะภาคหนึ่งภาคสาม เดี๋ยวเอ้ยได้กล่องสีแดงด้วยท่านผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะกล่องสีแดงเปอร์เซ็นต์ drop เป็นเท่าไหร่ กล่องสีแดงแม่งศูนย์จุดห้าดวงอย่างดีครับ ออกจากเรือเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ใช้ อือฮึอือ เราจะไม่เอาตรงนี้กันนะนะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่งขึ้นยาก เราบล็อกทรายมากันตรงนี้แหละ เราบล็อกนี้มากันด้านบนหัว เพราะว่า เรารู้เลยว่าด่านนั้นอะมันต้องยิงเลเซอร์ใช่ปะ แล้วมันอะมีสิทธิ์โดนเราด้วยโดนที่มีแตก เราก็ต้องใช้บล็อกมาป้องกันด้านบน อืมต้องฉลาดฉลาดหน่อย นี่เราต้องป้องกันด้านบนหัว เพื่อความปลอดภัยนะ นี่เรามีแท่นนี่ เอามากันตรงนี้เนี่ย เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ นี่มีบล็อกอะไรยัดให้หมดครับ เพื่อความปลอดภัยเอาสมอเรือไปป้องกันเนี่ย โอ้ยมันจะหนาแน่นเกินไปแต่มัน มันก็ต้องมีเรื่องยาวๆหน่อยนะ นะ นะ เดี๋ยว บล็อกตรงนั้นกูไม่ได้วาง ว่าละ มาวางนี้ ถึงว่าทำไมมันแตกไวตรงพื้นนะบล็อกเนี่ย ทำไมไม่วางไม่อีก ได้เหรอ มาเรามาใช้เรือนี้ปิดคลิปกัน อืม ป้องกันอย่างแน่นหนาว่ะ แม่งแทบทำอะไรเราแม่งไม่ได้เนี่ยเนี่ยป้องกันขนาดเนี้ย เรือนี้เป็นเรือเราใช้ฟาร์ม กันนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะท่าน ผมขอไปชิ่งผมขอไปยอม มา เรือนี้มีความช้า พอสมควรนะเราไป ชิวหาไปหา เรามาเที่ยวเรามาเที่ยวบ้านเพื่อน ไป เรือแม่งก็ช้าเกิน เรือแม่งก็ช้าเกิน ก็ช้า คนนั้นเขาน่าจะไม่ได้ทำบั๊กแต่เขาก็ไป เขาไปถึงตรงนู้นเลยนะ ไกลยัง เรือเราที่ป้องกันขนาดนี้ไปถึงไหนได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เออพยายามไม่ให้มันชนนะ มันบังคับยากเลยนะถ้าเป็นเรือมันแบบมันหลบยากนะ ไม่เรือคว่ำ เอ้าเรือคว่ำอ่าท่านผู้ชมเรือคว่ำแต่ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรารอให้มันชนไปเรื่อยๆแล้วด้านบนนี่มีกล่องป้องกันแน่ กันแน่นหนาเลยอะ ชนนี่ยังไงก็แทบไม่พังอะชนได้เรื่อยๆครับเรือน่ะ มันโคตรด้วงอชุราตกของพี่กายนิด ล้อเล่นล้อเล่นไม่เกี่ยว แต่หัวแม่งไม่ตายเอาบอกว่านะถ้าเป็นในชีวิตจริงลงมา แม่งจมเข้าไปในนี้ เดี๋ยวเราจะกระโดด อ้า อ้า เอ๊ะ